สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ในวงการศึกษามาคุยกันนะครับ ก็คือเกณฑ์ประเมินครูแนวใหม่ หรือวเก้าสองห้าหกสี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้กระทบคุณครูทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ ได้ยินมาว่าเปลี่ยนเยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาเอ่อมาเจาะลึกกันจากคู่มือของกคศเลย ว่ามีอะไรใหม่บ้าง แล้วครูต้องเตรียมตัวยังไงกัน
ค่ะ หลักๆ เลยก็คือการปรับวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะคะ
อืม ปรับยังไงบ้างครับ
คือเขาดึงครูกลับมาที่ห้องเรียนจริง ๆ ค่ะ เน้นที่ตัวเด็กนักเรียนเป็นสำคัญเลย หรือที่เรียกว่า back to school นะคะ
อ๋อ คือให้โฟกัสที่ห้องเรียนมากขึ้น ลดงานเอกสารลงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วบทบาทครูก็เปลี่ยนไปด้วย ไม่ใช่แค่ยืนสอนหน้าห้อง แต่เป็นเหมือนโค้ชคอยกระตุ้น ช่วยอำนวยความสะดวกให้นักเรียนเรียนรู้ได้เอง
น่าสนใจครับ แล้วอะไรคือเครื่องมือหลักที่ทำให้แนวคิดนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ครับ
หัวใจสำคัญเลยคือสิ่งที่เรียกว่า PA ค่ะ หรือข้อตกลงในการพัฒนางาน
PA ข้อตกลงในการพัฒนางาน อันนี้คือครูทุกคนต้องทำเลยเหรอครับ
ทุกคนเลยค่ะ เป็นข้อตกลงที่ครูทำกับผอโรงเรียนทุกปีงบประมาณเลย เหมือนเป็นแผนงานร่วมกันนะคะ
อ๋อครับ ครับ แล้วใน PA นี่มีอะไรบ้างครับ
มีสองส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกก็เป็นงานตามมาตรฐานตำแหน่งทั่วไป ชั่วโมงสอน งานส่งเสริมสนับสนุนอะไรพวกนี้
ครับ อันนี้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แต่ส่วนที่สองนี่แหละค่ะ ที่ใหม่และสำคัญมาก คือประเด็นท้าทาย
ประเด็นท้าทายคืออะไรครับ
คือสิ่งที่ครูเสนอเองเลยค่ะ ว่าอยากจะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนในเรื่องไหนเป็นพิเศษในปีนั้นๆ เป็นโจทย์ที่ครูตั้งเอง เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนานักเรียนในห้องของตัวเองจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนครูได้ตั้งเป้าหมายส่วนตัวในการพัฒนานักเรียน แล้วพอจะประเมินเรื่องวิทยาฐานะ เขาเอา PA มาดูยังไงครับ
ๆ ค่ะสำหรับวิทยาฐานะสูงขึ้นอย่างชำนาญการพิเศษขึ้นไปนะคะ เขาจะดู สาม ด้านหลัก
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ๆ ด้านแรกคือทักษะการสอน การจัดการชั้นเรียนจริง ๆ เลย อันนี้ดูจากไหน ดูจากไฟล์วิดีโอบันทึกตอนสอนจริง ๆ ในห้องเลยค่ะ
โอ้โห ดูวิดีโอเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิดีโออีกตัวที่ครูอธิบาย แนวคิดที่มาแรงบันดาลใจของการสอนนั้นๆ ประกอบกับแผนการสอนที่เป็น พี ดี เอฟ
อืมอืมชัดเจนดีครับ แล้วด้านที่สอง
ด้าน สอง คือดูผลลัพธ์ที่ตัวเด็กค่ะ ว่าหลังจากเรียนคาบนั้นไปแล้ว เด็กมีผลงานมีพัฒนาการอะไรดีขึ้นบ้าง อันนี้ก็ส่งเป็นไฟล์ดิจิทัลเหมือนกัน
ครับ แล้วด้านสุดท้าย
ด้าน สาม อันนี้สำหรับวิทยาฐานะสูงๆ อย่างเชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษนะคะ จะต้องมีผลงานทางวิชาการด้วย เช่นงานวิจัย หรือนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้นมา
การดูวิดีโอสอนจริงนี่ผมว่าดีนะครับ เห็นภาพชัดกว่าอ่านเอกสารเยอะเลย แล้วที่ได้ยินว่ามีระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง แต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกัน อันนี้คือยังไงครับ
อ๋อค่ะ มันคือเกณฑ์วัดความเชี่ยวชาญที่เพิ่มขึ้นตามวิทยาฐานะค่ะ อย่างครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะ ก็คาดหวังระดับปรับประยุกต์ คือนำความรู้มาสอนได้
ครับ
พอเป็นครูชำนาญการก็ต้องแก้ไขปัญหาในห้องเรียนได้ ชำนาญการพิเศษต้องริเริ่มพัฒนาได้
อ่าฮะ
ส่วนระดับเชี่ยวชาญก็ต้องคิดค้น ปรับเปลี่ยน สร้างแนวทางใหม่ ๆ ได้เลย แล้วสุดท้ายเชี่ยวชาญพิเศษคือต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างได้ค่ะ
โห ฟังดูท้าทายขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ
ซึ่งระดับที่คาดหวังพวกนี้ล่ะค่ะ ที่ต้องสะท้อนออกมาในประเด็นท้าทายที่ครูตั้งใน PA และวิธีสอนในวิดีโอที่ส่งไป
เข้าใจแล้วครับ เหมือนวัดผลจากการปฏิบัติจริงมากขึ้นเยอะเลย แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ เห็นว่ามีระบบใหม่เข้ามาช่วยด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนเยอะ คือนำระบบ ดี PA หรือ Digital Performance Appraisal มาใช้เต็มรูปแบบ
ดี PA
ค่ะ คือทุกอย่างทำผ่านระบบออนไลน์หมดเลย ตั้งแต่ยื่นคำขอ ส่งแผน ส่งวิดีโอ ส่งผลงานนักเรียน
อ๋อ คือไม่ต้องหอบแฟ้มเอกสารหนาๆแล้ว
ใช่ค่ะ ลดภาระตรงนั้นไปเยอะเลย แล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้ ประเมินก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ดีเลยครับ แสดงว่า PA ที่ทำทุกปีนี้สำคัญมาก ๆ เลยสิครับ ไม่ใช่แค่ใช้ตอนขอเลื่อนตำแหน่ง
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะผลประเมิน PA ประจำปีเนี่ย มันจะผูกกับการเลื่อนเงินเดือนด้วย แล้วก็เอ่อที่สำคัญอีกอย่างคือใช้ในการประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะ ตามมาตรา ห้าสิบห้า ด้วย
อ้าว มีเรื่องคงวิทยาฐานะด้วย
ใช่ค่ะ คือได้วิทยาฐานะมาแล้วก็ต้องรักษามาตรฐาน มีผลงานผ่าน PA ต่อเนื่องทุกปี ไม่งั้นอาจถูกพักหรือถอนได้ ระบบมันเลยเชื่อมกันหมดค่ะ ทั้งการทำงานประจำวัน การเลื่อนเงินเดือน การเลื่อนตำแหน่ง และการคงอยู่ของวิทยาฐานะ
อ๋อ ทำให้การประเมินมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลดความซ้ำซ้อนทำให้ครูโฟกัสที่เป้าหมายหลักคือคุณภาพห้องเรียนจริง ๆ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็คือ วเก้าสองห้าหกสี่ นี่ พยายามดึงครูกลับมาที่ห้องเรียน ดูผลลัพธ์ที่เด็กจริง ๆ ผ่านเครื่องมือคือ PA แล้วก็ใช้เทคโนโลยี ดี PA มาช่วยให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายใหญ่ก็เพื่อพัฒนาครู พัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ครูได้โชว์ศักยภาพจริง ๆ จากหน้างาน ลดภาระเอกสาร แล้วก็ได้ข้อมูลภาพรวมหรือ Big Data ไปใช้พัฒนาครูในระยะยาวด้วย
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อก็คือ พอระบบมันเน้นการปฏิบัติจริงในห้องเรียน เน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ผ่าน PA วิดีโอแบบนี้ มันจะส่งผลต่อเออวิธีคิด วิธีทำงาน หรือลำดับความสำคัญในแต่ละวันของครูของโรงเรียน นอกเหนือไปจากแค่ช่วงที่ต้องส่งประเมินโดยตรง ยังไงบ้างในระยะยาว อันนี้น่าคิดตามต่อจริง ๆ ครับ